ชายวัย 21 ปีไม่ทน คว้ามีดจ้วงแทง 5 แผลดับญาติ หลังมีปมที่ดินมรดกมานาน ญาติขัดแย้งมรดก ชายวัย 21 ปี ถูกญาติตั้งเสาปูนประตูทางเข้าบ้าน เลี้ยวรถเข้าไม่ได้ ลงไปมีปากเสียงหนัก แต่ทนไม่ไหว คว้ามีดจ้วงแทง 5 แผลดับญาติ มือแทงยืนมอบตัว บอกทนไม่ไหว ขัดแย้งที่ดินมรดกมานาน เชิญผู้นำท้องถิ่นเจรจาหลายปี ไม่เป็นผล วันนี้ไม่ทนเลยแทงดับ ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อน เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 7 กันยายน 2567 ที่อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พันตำรวจโทตรงศักดิ์ค้าข้าว ร้อยเวรสภ.ดอนตูม ได้รับแจ้งเหตุ คนถูกมีดแทงและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมได้รับแจ้งเหตุ หญิงถูกอาวุธมีดแทงตามร่างกายหลายแผลที่บ้านทุ่งสามแก้วหมู่ 2 ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม จึงรายงานพันตำรวจเอกณัฐพงษ์มุกดาหาร ผู้กำกับการสภ.ดอนตูม จากนั้นได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่คลี่คลายคดีโดยด่วน ในที่เกิดเหตุพื้นที่หมู่ 2 ตรงข้ามหน้าโรงเรียน บ้านสามแก้ว พบหญิงนอนแน่นิ่ง สวมกางเกงขายาวลายดอกสีชมพูและเสื้อลาย ผิวขาวรูปร่างท้วม ทราบชื่อต่อมาคือ นางสุนิธา กิษณรมอายุ 64 ปี อยู่บ้านเลขที่ 2/6 หมู่ 2 ตำบลห้วยพระ ทางเจ้าหน้าที่มาถึงได้ทำการช่วยเหลือด้วยการทำ CPR ปั๊มหัวใจช่วยชีวิต เนื่องจากชีพจรอ่อน จากนั้นรถโรงพยาบาลของโรงพยาบาลดอนตูมมาถึงที่เกิดเหตุ พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือ ได้ทำการปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจให้กับผู้บาดเจ็บอย่างเร่งด่วนค่ะ แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยพบว่าตามร่างกายมีบาดแผลถูกแทงที่หัวไหล่ข้างละ 2 แผล ที่คอ 1 แผล ส่วนมือแทงคือนายขวานสามสาลีอายุ 21 ปี ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเองที่สภ.ดอนตูม พร้อมด้วยอาวุธมีดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ ซึ่งพนักงานสอบสวนได้รับมอบตัวผู้ก่อเหตุพร้อมอาวุธมีดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ ได้สอบสวนในเบื้องต้น นายอัสดาง สามสาลีอายุ 21 ปี อยู่บ้านเลขที่ 411/63 ซอยจรัญสนิทวงศ์แขวงบางอ้อ เขตบางพลัด กทม มือแทงได้บอกว่าตนเองกับผู้ตายเป็นญาติกัน โดยตนเองมีศักดิ์เป็นหลาน ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุได้ประเด็นเรื่องเส้นแบ่งที่ดินมรดก มานานหลายปี จนกระทั่งในวันนี้ตนเองจะเอารถเข้าบ้านก็ทำได้ลำบาก เพราะผู้ตายเอาเสาปูนมาตั้งไว้ตรงทางเลี้ยวเข้าบ้านทำให้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงด้วยความโมโหจึงได้คว้ามีดแทงไปหลายแผลจนผู้ตายล้มลงและตนเองก็มายืนรอมอบตัวค่ะ นายขวัญได้บอกว่าปัญหาเรื่องที่ดินนี้มีมานานหลายปีมีการเชิญผู้นำชุมชนรวมถึงนายกอบต.ในพื้นที่ให้มาเจรจามีการขึ้นโรงพักก็เคลียร์กันไม่จบทำให้ตนเองเก็บกดและทนกับความเครียดไม่ไหวและก่อเหตุดังกล่าวในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายอัสดางสามสาลีอายุ 21 ปี อยู่บ้านเลขที่ 411/63 ซอยจรัญสนิทวงศ์แขวงบางอ้อเขตบางพลัดกทมนายขวานที่จุดที่เกิดเหตุไว้ก่อนซึ่งทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานแต่ได้แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนส่วนศพส่งชันสูตรหาสาเหตุการตายอีกครั้งอย่างละเอียด ก่อนจะส่งให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุขภาพข่าวพลดาสุวรรณรายงาน